รับใช้เพื่อนๆเนาะ <laughs> ผมก็พยายามปรับตัวกับสิ่งที่ผมทำมันเป็น ปัญหาใหญ่ ซึ่งน่าจะมีทั่วโลกก็คือเรื่องของการทำรายได้ ธรรมชาติของมนุษย์ นำไปสู่ การทำรายได้ ธรรมชาติของมนุษย์มันนำไปสู่อะไรการทำรายได้ ต้องพูดใหม่ธรรมชาติของมนุษย์กับธรรมชาติ ของมนุษย์กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบตัว มันต้องและควรหรือไม่ เดี๋ยวไม่ฟิลเตอร์ดิ ปัญหาคือมึงต้องหาตังค์อ่ะ ต้องหาตังค์ แล้วปัญหาส่วนใหญ่ในการหาตังค์ก็คือ ทำยังไง ให้ได้ตังค์ นี่แหละ พยายามปรับตัวเนาะ ไม่ปรับตัวอะไรมากหรอกไม่ใช่พยายามปรับตัว หาวิธีการอยู่ในช่องทางที่ตัวเอง ที่ว่าทำรายได้แหละ ประกอบกับ ชีวิตของตัวเองอ่ะมันไปทางไหน เห็นไหมไอ้ไปทางไหนนั่นแหละ ก็นั่ง ก็เลยบอกว่ามาตามช่องทางธรรมชาติ ซึ่ง จะบอกงี้เพื่อนๆ เราไม่ได้ชอบ เรา ไม่ได้ชอบ หรือเราเกลียด เราไม่ได้ชอบหรือเราเกลียด อะไรตามที่เราชอบหรือตามที่เราเกลียดนะ โอเคปะ เราไหน เราที่ว่านี้นะ โอเคนะ ทีนี้ประเด็นเนี้ยเอาง่ายๆที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผมเนี่ยกับหนุ่มน้อยเนี่ยกับครสเนี่ย มันไม่ได้ว่าคุณจะบอกว่าแค่อยากฟัง อยากสนใจ อยากสอบถามอยากมีปฏิสัมพันธ์อะ ขนาดมากขนาดไหน มากขนาดไหนนะ มากขนาดไหนนะ โอเคนะ เชื่อไหมไม่ต้องเชื่อ คุณไม่ได้อยากคุยกับผมหรอก ความชอบหรือความไม่ชอบที่คุณชอบและไม่ชอบในตัวผมอะ จากตัวคุณเนี่ย ผมเป็นเพียงกระจกสะท้อนบันทึกของคุณ ว่าคุณอะ บันทึกอะไรอยู่ เข้าใจปะ แล้วคุณก็บอกว่าชอบแล้วก็เกลียด งงไหม ผมไม่เกี่ยวด้วย เข้าใจยากเนาะ ไปเจอกันที่ได้คอนเทนต์ครสเจริญความรู้สึก